สวัสดีครับผม Lotte RC Hobby ครับ วันนี้จะมาเปิด Goosky RS โฟร์ Venom ครับ เดี๋ยวให้ชมรอบๆกล่องครับ อันนี้จะเป็น kit ครับ เป็นชุด kit ข้างหลังก็จะเป็นสเปค ความยาวความสูง ขนาด blade ใบหาง แล้วก็ขนาดน้ำหนักพร้อมบินครับ สีที่ผมเลือกจะเป็นสีชมพู โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันครับ ครับ ปุ๊บนี่เดี๋ยวเปิดมาก็จะเจอกับคู่มือการประกอบครับ เป็นแมนนวล คล้ายๆของ อ่า ก็เหมือนคล้ายๆเวอร์ชันแรกครับ โอเค เดี๋ยวเปิดกล่อง เอากล่องนี้ก่อนแล้วกัน เปิดมาก็จะเห็น โอเค เนี่ยครับ อันนี้เป็นขาสกี ขาสกีให้เป็นสีเดิมมา blade holder ครับ ได้เก็บใบพัด โอ้ ครั้งนี้มีสติกเกอร์ให้ด้วยครับ ก็มี canopy ครับ canopy เป็นสีชมพูสวยเลย ดูรอบด้านครับ หวานแหวว ปิดให้ดูข้างในโอ้ เปิดข้างในมาก็จะมี มีฟิน ฟินหางครับ ในพวกส่วนประกอบของหางมีเคสหาง อลู อันนี้ อันนี้คือเท่าที่เห็นครับ มีส่วนของพวก อ่า main shaft main shaft mount มอเตอร์ แล้วก็ผู้เล่สายพานข้างหน้าครับ อันนี้ก็เป็นชุดของ Bearing Box ครับ Bearing Box ก็ออกแบบใหม่มาเพื่อที่จะให้ servo ของแบบแบรนด์อื่นๆมาสามารถใช้ร่วมกับ RS โฟร์ ได้ครับ การออกแบบใหม่ ถาดอันนี้ถาดแบตครับ ถาดแบตก็น่าจะเป็น เป็นลักษณะเดิมของตัวเวอร์ชันแรกครับ น่าจะใช้ร่วมกันได้ อันนี้ชุด head ชุด head ก็จะมี swash plate มาให้ครับ มี center hub มี spindle อยู่ในชุด แล้วก็จะมีตัว Arm Grip Blade จะเป็นตัวใหม่ครับ ระยะก็จะสั้น สั้นลง การ control ก็จะเร็วขึ้นครับ ทิศอะไรก็จะมาดีขึ้น อ่า อันนี้เป็นขนาด เฟรมครับ เฟรมก็เท่าที่ผมดูกับลำที่ประกอบแล้วก็จะมีขนาดที่สูงขึ้น ช่องแบต ช่องแบตมากขึ้น จะใส่ขนาดแบตได้ใหญ่ขึ้นครับผม แล้วชุดพวก connector พวกราง รางแบตเตอรี่ครับก็จะอยู่ในนี้ อันนี้คือในกล่อง ในกล่องแรกนะครับ ที่ผมเปิด โอเค อ่ามาดูกล่องนี้ เปิดมาในนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ ลูกเท่าฝ่ามือครับ ขนาดความกว้างน่าจะเท่าเดิม แต่ความต่างก็คือขนาดของมอเตอร์ที่หนาขึ้น ที่ที่ผมลองเอาไปเทียบระหว่าง V วี หนึ่ง กับ วี สอง ครับ โอเค สวยงาม มอเตอร์ของรุ่น Venom ก็จะทำเป็นสีแดงครับ รุ่นแรกจะทำเป็นสีดำ เปิดกล่องยาวสุด นี้ใบหางครับ เหมือนเดิม ขนาด เจ็ดสิบ บูม ในกล่องนี้เขาให้มาเป็น เป็นสีดำครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็มีที่เป็นบูมที่เขาติดสติกเกอร์มาให้ครับ ต้องเป็นซื้อ part แยก ก็นี้ blade คาร์บอนครับ blade อันนี้ก็จะเป็นขนาด สามร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรครับ ขนาดเท่าเดิมครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวติดตามชมตอนที่ประกอบลำเสร็จแล้วครับ ส่วนคนที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลยครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ